เช้าวันนั้นหมู่บ้านหนองขวัญดูเงียบสงบเหมือนทุกวัน หมอกบางคลอเคลียยอดไม้ เสียงไก่ขันขานรับรุ่งอรุณ ทองคำกำลังนั่งยองๆหน้ากระท่อม ปะชุนตาข่ายดักปลาอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆ เสียงปืนดังสนั่นลั่นมาจากทางวัด ทุกคนสะดุ้งเฮือก หยุดทุกกิจกรรม แล้วหันมองไปทางเดียวกัน ไผยิงปืนตาเศร้า ลุงดินตะโกนลั่น เมื่อยังถือขวานผ่าฟืนค้างอยู่
บ่ฮู้นะหรือว่าสัตว์ป่าหลุดเข้าไปในวัด
ป้าแฟงแอบชะโงกหน้าดูแต่ไม่เห็นใคร ไม่นานชาวบ้าน10 กว่าคนก็พากันมุงกลางลานวัด ตรงนั้นมีกระสุนปืนหนึ่งนัดหล่นอยู่บนดิน แต่ไม่มีศพไม่มีปืน และไม่มีใครยอมรับว่าเป็นคนยิง บรรยากาศเต็มไปด้วยความงงงวยและหวาดระแวง พระครูเจ้าอาวาสยืนพัดโบกยุง ส่ายหน้าอย่างไม่เข้าใจ อาตมามิได้ยินเสียงปืนไกลๆเลย เหมือนเสียงลอยลงมาจากฟ้า ข่าวลือกระจายเร็ว ราวไฟลามทุ่ง บ้างว่าเป็นโจรกลุ่มปืนเถื่อน บ้างว่าวิญญาณเร่ร่อนยิงปืนขู่ชาวบ้าน บางคนถึงขั้นพูดว่าเป็นสัญญาณอาเพศจะเกิดเคราะห์ใหญ่ในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่ผ่องเดินหน้าเชิดเข้ามาในลานวัด กวาดตามองชาวบ้านทีละคน แล้วเอ่ยเสียงดัง เอ็งทั้งหลาย ฟังข้าให้ดี เรื่องนี้ต้องสืบให้ได้ว่าใครยิงปืนกลางวัด บ้านนี้มีแต่คนซื่อสัตย์ ใจใครมาทำตัวเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่ได้ พูดจบเขาหยิบกระสุนขึ้นมาหมุนเล่นในมือ จ้องหน้าทองคำที่ยืนหลังสุดของฝูงชน ทองคำ เมื่อวานเองทะเลาะกับหมื่นแก้ว เรื่องฆ่าสัตว์ป่า ข้าเห็นกับตา เองไม่พอใจมันใช่ไหม หรือเองนี่แหละที่มายิงปืนขู่ ทองคำชะงัก ทุกสายตาหันมามองตนทันที แม้แต่หมื่นแก้ว ยืนยิ้มมุมปากคล้ายสมเพชข้าเปล่านะผู้ใหญ่ ข้ายังนั่งปะตะข่ายอยู่บ้าน ไม่เคยแตะปืนใคร จะเถียงทำไม กระสุนก็ตกอยู่ต่อหน้าพระประธาน ใครจะไปทำถ้าไม่ใช่เอง ผู้ใหญ่ผ่องยิ่งโวยวายเสียงดัง ทองคำถอนหายใจเบาๆ รู้ตัวทันทีว่าพายุใหญ่กำลังจะโหมเข้าใส่ ทั้งที่ตนไม่เกี่ยวข้องแม้แต่น้อย แต่ด้วยนิสัยของเขา ถ้าใครมาหาเรื่องและใส่ร้ายอย่างนี้ จะยอมให้ความเท็จลอยอยู่เหนือความจริงไม่ได้ เขาก้มเก็บหมวกฟางที่หล่นข้างเท้า สวมบนศีรษะอย่างใจเย็น ก่อนเอ่ยเสียงชัดถ้อยชัดคำ ได้ ถ้าผู้ใหญ่คิดว่าข้ายิง ข้าขอให้ตั้งศาลชาวบ้านขึ้นมาเถิด จะได้ถามกันต่อหน้าทุกคน ความจริงกับกระสุนนี้ ใครกันแน่ที่ยิง พรุ่งนี้คงรู้กัน คำพูดของทองคำทำให้ชาวบ้านที่ล้อมอยู่ฮือฮา เพราะนี่คือการท้าทายอำนาจของผู้ใหญ่ผ่องตรงๆบางคนยิ้มกริ่มราวกับกำลังรอชมละครสนุกๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ โดยไม่รู้เลยว่าความลับของกระสุนปริศนานี้ มีเบื้องหลังที่ใครบางคนพยายามปกปิดเอาไว้ รุ่งเช้า ลานกลางบ้านหนองขวัญคึกคักยิ่งกว่างานบุญ ชาวบ้านจากหัวไร่ปลายนาแห่กันมานั่งล้อมวงใต้ต้นโพใหญ่ บ้างยืนเกาะรั้ววัด บ้างปีนขึ้นขอนไม้สูงเพื่อจะได้เห็นชัดๆว่า วันนี้ศาลชาวบ้านจะลงเอยอย่างไร ทองคำเดินเข้ามาอย่างสงบ ใส่เสื้อผ้าธรรมดาสะพายตาข่ายดักปลาเก่าๆแทนจะถือปืนเหมือนคนมีชนักติดหลัง ผู้ใหญ่ผ่องยืนเท้าสะเอวหน้าตาถมึงทึง ทำทีเหมือนตัวเองคือหัวหน้าศาลใหญ่ในเมือง บนเสื่อฟากกลางวง มีเพียงกระสุนปืนลูกนั้นวางอยู่เป็นหลักฐานชิ้นเดียว หมื่นแก้วก็ก้าวเข้ามาชายเสื้อติดคราบดินป่าก็มีปืนยาวพาดบ่าอย่างอวดเก่ง สายตาหยีหยีจับจ้องทองคำด้วยความสะใจ ราวกับหวังจะเห็นคู่กรณีโดนเฆี่ยนประจาน อ้าว ชาวบ้านทั้งหลาย วันนี้เราจะพิพากษาเรื่องคนยิงปืนกลางวัดให้สิ้นสงสัย ใครเป็นคนทำต้องรับโทษ บ้านแตกสาแหรกขาด ป้าแฟงแซวเบาๆ
โทษรุนแรงปานนั้นเลยนะผู้ใหญ่ ข้ายังไม่เห็นใครตายสักคน
ผู้ใหญ่ผ่องหันมาค้อน เอเงียบไปป้า เรื่องใหญ่เรื่องหลวง จากนั้นผู้ใหญ่ผ่องก็ชี้หน้าไปทางทองคำ ทองคำ เองกับหมื่นแก้วทะเลาะกันเมื่อวาน เรื่องแบ่งเงินขายเนื้อป่าไม่ลงตัว เองโกรธจัดถึงขั้นขู่จะสั่งสอนมันจริงหรือไม่ ทองคำยิ้มบางๆ โกรธบ้างแต่ข้าไม่เคยใช้ปืนสั่งสอนใครหรอก ข้าใช้แต่ปากกับเหตุผลต่างหาก หมื่นแก้วแทรกเสียงดังโกหก ข้าเห็นเองเดินผ่านลานวัดก่อนรุ่งเช้า อาจมาทิ้งกระสุนล่อให้คนคิดว่าเป็นโจร ทองคำหันไปถาม เองเห็นข้าเดินหรือเห็นข้ายิง หมื่นแก้วอึกอัก ก็เห็นเดิน แต่ปืนมันก็ต้องมีคนยิงไม่ใช่ผี เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบวงบางคนเริ่มส่ายหน้าไม่ค่อยเชื่อข้อกล่าวหานัก เพราะการเดินผ่านไม่ได้แปลว่าเป็นคนยิงทองคำจึงสบโอกาสยกมือขอพูด เอ็งว่าข้ายิงแต่ข้าถามหน่อย ถ้ายิงจริง ปืนอยู่ไหน รอยดินจากการยืนยิงอยู่ไหน เสียงดังลั่นฟ้า ขนาดหมาก็เห่าไม่หยุด ทำไมไม่มีใครเห็นหน้าเลยสักคน ผู้ใหญ่ผ่องพยายามแทรก กระสุนก็ตกอยู่ตรงหน้า ไม่พอหรือ ทองคำตอบกลับทันควัน ถ้าพบก้างปลาในลานวัด เองจะบอกว่าข้ากินปลาแล้วคายไว้หรือไม่ หลักฐานต้องมัดตัว ไม่ใช่โยนมัดใส่ใครก็ได้ เสียงหัวเราะคิกคักดังขึ้นหลายมุม บางคนถึงกับตบเข่า เออ ก็จริงของทองคำนะ ผู้ใหญ่ผ่องหน้าตึงขึ้นกว่าเดิมแต่ยังพยายามเอาชนะ แต่เองมีแรงจูงใจมีเรื่องบาดหมางกับหมื่นแก้วใครๆก็รู้ ทองคำยักคิ้ว ถ้ามีแรงจูงใจแล้วถือว่าทำผิด งั้นชาวบ้านครึ่งหมู่บ้านที่เคยทะเลาะกับผู้ใหญ่เมื่อฤดูเก็บภาษีปีก่อน ก็เป็นคนยิงหมดสิ คราวนี้ชาวบ้านหัวเราะลั่น จนผู้ใหญ่ผ่องหน้าแดงก่ำพูดไม่ออก ความน่าเชื่อถือเริ่มสั่นคลอนทองคำฉวยจังหวะตอกย้ำ ความจริงไม่ต้องอวดอ้าง มันยืนได้ด้วยตัวเอง แต่ความเท็จ ต้องมีคนค้ำยันถึงจะไม่ล้ม ท่านผู้ใหญ่คิดว่ากระสุนนี้ มันยืนได้เอง หรือยังต้องมีไม้ค้ำ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปจากความหวาดกลัวเป็นความสงสัย คนเริ่มหันมามองหมื่นแก้วและผู้ใหญ่ผ่องด้วยแววตาตั้งคำถาม เพราะจนถึงตอนนี้มีเพียงเสียงกล่าวหาแต่ไม่มีหลักฐานใดๆที่ชี้ว่าทองคำเป็นผู้ยิง ผู้ใหญ่ผ่องจึงชี้นิ้วตัดบทอย่างขุ่นเคือง พรุ่งนี้ข้าจะสั่งตรวจหาคราบดินปืน ตรวจสอบปืนทุกกระบอกในหมู่บ้าน ถ้าเจอว่าเป็นของเอง ทองคำ ข้าจะจับมัดติดเสาให้ดูเป็นเยี่ยงอย่าง ทองคำยกมือไหว้ผู้ใหญ่ผ่องอย่างยียวนเล็กๆขอบพระคุณผู้ใหญ่ ข้ารอความจริงอยู่แล้วเพราะความจริงไม่เคยกลัวแสงอาทิตย์ มีแต่เงาเท่านั้นที่ต้องวิ่งหาที่หลบ เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกรอบขณะที่ผู้ใหญ่ผ่องหน้าแดงจนเหมือนต้มกบ หมื่นแก้วเม้มปากแน่น เริ่มไม่มั่นคงนัก เพราะยิ่งโวยยิ่งมีแต่คำถามสวนกลับ และไม่มีใครยื่นหลักฐานได้แม้แต่ชิ้นเดียว การพิจารณาวันนั้นจบลงด้วยข้อกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐาน แต่ยิ่งทำให้คนในหมู่บ้านสนใจปริศนากระสุนนี้มากขึ้น ต่างเฝ้ารอว่าเรื่องราวจะเฉลยอย่างไร และใครกันแน่คือคนยิงที่แท้จริง เช้าวันถัดมา หมู่บ้านหนองขวัญคึกคักตั้งแต่ไก่ยังไม่ขัน ชาวบ้านพากันมารวมตัวใต้ต้นโพกลางลานวัดอีกครั้ง คราวนี้มีเสื่อผืนใหญ่ปูเรียงเป็นแนวยาว มีแผ่นไม้ปักป้ายเขียนว่าศาลชาวบ้าน ด้วยลายมือหวัดๆของผู้ใหญ่ผ่อง ดูเอิกกระเริก ราวกับเป็นการพิจารณาคดีใหญ่ในเมือง ทั้งที่ความจริงมีเพียงกระสุนหนึ่งลูกกับเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ทองคำเดินเข้ามาช้าๆใบหน้าเรียบเฉย ใส่เสื้อฝ้ายสีจืด ข้างเอวมีเพียงตะข่ายดักปลาเหมือนเดิม ไม่สนใจเสียงซุบซิบที่ดังขึ้นรอบตัว ลุงดินกระซิบ เอว่าทองคำรอดไหม ป้าแฟงหัวเราะคิก
ถ้าพูดสู้ปากได้เหมือนเมื่อวานข้าว่าผู้ใหญ่เองอาจร่วงก่อน
เมื่อทุกคนนั่งประจำที่ผู้ใหญ่ผ่องลุกขึ้นเคาะไม้ไผ่กับเสาดังป๊อกป๊อกป๊อก ประกาศอย่างขึงขัง วันนี้เป็นวันพิพากษาคนร้ายที่ยิงปืนกลางวัด ชาวบ้านจะได้ความยุติธรรมกลับมาสงบสุขเสียที พูดจบก็พยักหน้าให้หมื่นแก้วขึ้นเป็นพยาน หมื่นแก้วเดินเชิดหน้า มือจับปืนคู่ใจไว้แน่นเหมือนประกาศศักดา ข้ายืนยันว่าทองคำคือคนยิง เมื่อวานนี้เรามีเรื่องขัดใจกัน มันโกรธจัด ขู่ว่าจะเลือดล้างความคับแค้น คืนนี้ลูกปืนหล่นหน้าพระประธาน ถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใคร ชาวบ้านบางส่วนฮือฮา บางคนพยักหน้าเห็นด้วยเพราะจำได้ว่าทั้งคู่ทะเลาะกันจริง แต่ทองคำยังคงนั่งสงบ มือกอดเข่าเหมือนไม่มีอะไรต้องกลัว ก่อนจะยกมือขอพูด ขอถามหมื่นแก้วต่อหน้าทุกคน เมื่อวานข้าขู่ว่าจะยิงเอง หรือพูดแค่จะสั่งสอน ก็สั่งสอนนั่นแหละ มันหมายถึงยิงไม่ใช่หรือ ทองคำยิ้มบาง เองคิดเอาเองหรือข้าเป็นคนพูดอย่างนั้น ที่ข้าพูดคือจะสั่งสอนด้วยเหตุผล เหมือนพ่อสอนลูก ข้าไม่มีปืนสักกระบอก จะยิงได้ไง ผู้ใหญ่ผ่องเริ่มขมวดคิ้วแต่ยังไม่ยอมแพ้ แต่ใครๆก็เห็นว่าทองคำเดินผ่านลานวัดตอนเช้า ข้าเดินจริง แต่เดินไปดูตะข่ายที่ปากลำห้วย ข้าก็ผ่านวัดทุกวัน ทั้งนั้นชาวบ้านที่เดินผ่านเหมือนข้า ไม่ต้องเป็นผู้ต้องหาด้วยหรือ เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบวงอีกครั้ง หลายคนเริ่มมองว่าคดีนี้เหมือนจะพยายามจับแพะเสียมากกว่า ทองคำลุกขึ้นยืน กวาดตามองรอบวง และพูดเสียงดังฟังชัด พี่น้องเอ้ย คดีนี้มีแต่เสียงกล่าวหา ไม่มีปืน ไม่มีรอยยิง ไม่มีใครเห็นข้าลั่นไก กระสุนหนึ่งลูกที่ตกอยู่ ไม่ต่างอะไรกับเมล็ดแตง ใครก็ทำหล่นได้ แต่พอหาไม่เจอคนผิด กลับเอาชื่อข้ามาสับโขกเล่นให้หมู่บ้านหัวเราะเยาะ ข้าถามพวกเองเถิด นี่เรียกยุติธรรมแล้วหรือ คำพูดของทองคำทำให้บรรยากาศเงียบสนิท หลายคนหลบตา เพราะเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้เกินเลยไป ผู้ใหญ่ผ่องหน้าแดง แต่ยังคงยืนกร่างเพื่อรักษาหน้า แต่ข้าเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ข้าต้องหาคนผิด ถ้าไม่ใช่เองแล้วใคร ทองคำตอบกลับ ความจริงมันไม่ได้อยู่ที่ใครถูกชี้นิ้วหรอกผู้ใหญ่ ความจริงมันอยู่ในกระเป๋าคนที่ทำผิดและไม่กล้ารับ กลัวเสียหน้า กลัวเสียเกียรติ วันใดมันกล้าเปิดกระเป๋า ความจริงก็จะวิ่งออกมาเอง ทุกคนเงียบงัน เหมือนคำพูดนั้นกำลังแทรกซึมเข้าไปในหัวใจของใครบางคน หมื่นแก้วก้มหน้าลงเล็กน้อย มือกำปืนแน่นจนเส้นเลือดปูด บางอย่างในสีหน้าบอกชัดว่าเขาไม่สบายใจ ผู้ใหญ่ผ่องจำต้องสรุปว่า คดียังไม่สิ้นสุด จะตรวจปืนทุกกระบอกในหมู่บ้านวันนี้ ใครที่มีกระสุนชนิดเดียวกับที่พบ จะต้องถูกสอบสวนหนักขึ้น ทองคำหันไปมองชาวบ้านที่ยังลังเล แล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้ม จำคำข้าไว้นะพี่น้อง กระสุนโกหกยิงใครไม่เจ็บหรอก สุดท้ายมันจะวกกลับมาที่มือคนที่ยิงเองนั่นแหละ ศาลชาวบ้านจึงปิดฉากวันนั้นด้วยความกังขา แต่ในใจใครหลายคนเริ่มสงสัยว่า แท้จริงแล้วกระสุนปริศนาลูกนี้ อาจไม่ใช่ฝีมือทองคำแต่เป็นเงาที่พยายามปกปิดความจริงอยู่ในหมู่บ้าน บ่ายวันนั้นอากาศร้อนระอุเหมือนหม้อแกงตั้งไฟกลางแดด ชาวบ้านหนองขวัญพากันหยุดพักงานนา มานั่งล้อมลานวัดรอฟังผลการตรวจปืนที่ผู้ใหญ่ผ่องสั่งไว้แต่เช้า เสียงซุบซิบดังระงมราวกับตลาดนัด หลายคนอยากรู้ว่าใครจะถูกจับได้คาหนังคาเขา บางคนลุ้นว่าทองคำจะโดนเล่นงานต่อหรือไม่ ผู้ใหญ่ผ่องเดินย่างก้าวหนักๆมาพร้อมกับหมื่นแก้วและชายฉกรรจ์อีก 2-3 คนที่ช่วยตรวจสอบปืน ก็ถือกระสุนปริศนาในมือกวาดตามองฝูงชนอย่างเอาเรื่อง ก่อนจะยืนเท้าสะเอวพูดเสียงดัง ชาวบ้านทั้งหลาย ข้าได้ตรวจปืนในหมู่บ้านทุกกระบอกแล้ว กระสุนที่เจอ เป็นของขนาดหายาก มีอยู่แค่3 คนที่มีปืนแบบนี้ หนึ่งในนั้นคือทองคำ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที บางคนเริ่มพยักหน้าเหมือนจะเชื่อแต่ทองคำยกมือขึ้นช้าๆ แล้วพูดเสียงราบเรียบ ขอถามผู้ใหญ่สักข้อ ปืนที่ว่ามีอยู่3 คน แต่ทำไมผู้ใหญ่ชี้ข้ามาก่อนใครเพื่อน อีก2 คนชื่ออะไรเล่า ผู้ใหญ่ผ่องอึกอักอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงแข็ง ก็มีข้า กับหมื่นแก้วนี่แหละ แต่ข้าไม่ยิงแน่ ส่วนหมื่นแก้วเป็นนายพราน มีแต่ปืนยาวไม่ใช่ปืนพก กระสุนคงไม่ร่วงจากเขา ทองคำยิ้มมุมปากหันไปทางชาวบ้านที่นั่งฟังเงียบกริบ ได้ยินกันทุกคนแล้วนะ ปืนมี3 กระบอก แต่ผู้ใหญ่ตัดตัวเองออก ตัดหมื่นแก้วออก เหลือข้าคนเดียว ที่ไม่มีปืนด้วยซ้ำ แบบนี้เรียกความยุติธรรมหรือว่าเรียกการล่าแม่มด เสียงหัวเราะและคำซุบซิบดังขึ้นอีกครั้ง หลายคนพยักหน้ารับคำทองคำ เพราะมันฟังขึ้นกว่าเหตุผลของผู้ใหญ่ผ่อง ผู้ใหญ่ผ่องไม่แน่ใจ หน้าแดงเป็นกุ้งต้ม จึงโต้กลับอย่างเอาเรื่อง เองอย่ามาลบหลู่ ข้าเป็นหัวหน้าบ้าน เองจะพูดจาเกินเลยไม่ได้ ทองคำตอบทันควัน ข้าไม่ได้ลบหลู่ ข้าแค่ถามหาความจริง บ้านเมืองไม่ใช่ของใครคนเดียว ความจริงก็ไม่ใช่ของผู้ใหญ่จะยกให้ใครก็ได้ คำพูดแทงใจ จนผู้ใหญ่ผ่องนิ่งค้าง ชาวบ้านหลายคนแอบยิ้มสะใจที่มีคนกล้าพูดแทนใจตนเอง ทองคำยังไม่หยุด เขาก้าวออกมายืนกลางวง ยกมือชี้ไปยังกระสุนที่วางอยู่บนผ้าใบ ถ้ากระสุนนี้เป็นของข้า แล้วปืนของข้าอยู่ไหน ถ้าข้าเป็นคนยิง ทำไมไม่มีรอยปืน ไม่มีใครเห็นว่าข้าลั่นไก หรือว่าความผิดสมัยนี้ มันชี้ได้ด้วยสายตาผู้ใหญ่คนเดียว เสียงฮือฮาดังขึ้นหนักกว่าเดิม บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนเป็นการตัดสินกันเองของชาวบ้านมากกว่าศาลชั้นผู้นำ ผู้ใหญ่ผ่องหน้าตึงเหงื่อซึมพอๆกับเหมือนแก้วที่ยืนกอดอกเงียบๆทองคำยิ้มบางๆ พลางพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่ไม่โกรธเกรี้ยว ข้าอาจเป็นชาวบ้านจนๆที่ไม่มีปืนไม่มีอำนาจ แต่ข้ายังมีลมหายใจ ที่จะใช้หาความจริง เองจะใช้ตำแหน่งกดข้าก็ได้แต่ความจริงมันไม่กลัวคนใหญ่คนโต มันกลัวแต่คนปิดปากไม่ยอมพูด คำพูดนั้นสะเทือนใจใครหลายคน บางคนถึงกับพยักหน้าแล้วตะโกนขึ้นว่า ความจริง ไม่ต้องมีบ่าวรับใช้ ผู้ใหญ่ถ้ากล่าวหาใครต้องมีหลักฐานแน่นกว่านี้นะ เสียงสนับสนุนดังขึ้นรอบวงทำให้ผู้ใหญ่ผ่องหน้าเสีย เขาพยายามกู้ศักดิ์ศรีด้วยการตะโกนเสียงดังก็ได้ถ้างั้นข้าใจเวลาอีก1 วันใครก่อเรื่องยิงปืนกลางวัดให้มารับสารภาพเอง ไม่งั้นข้าจะตรวจบ้านทุกหลังเอาปืนทุกกระบอกมาตรวจใหม่จนกว่าจะเจอ แต่คำขู่ของเขา กลับไม่ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเหมือนก่อน หลายคนเริ่มมองว่าผู้ใหญ่กำลังพยายามโยนความผิดเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมมากกว่าทองคำสบโอกาสกล่าวทิ้งท้ายอย่างคมคาย ความจริงเป็นเหมือนแสงตะวัน ปิดได้เพียงชั่วครู่แต่สุดท้ายก็โผล่พ้นเมฆ ถ้าใครซ่อนความผิดไว้ กระสุนลูกนั้น จะวกกลับไปหาคนยิงเอง ข้าเชื่ออย่างนั้น บรรยากาศในศาลชาวบ้านเปลี่ยนไปทันที จากความกลัวอำนาจผู้ใหญ่กลายเป็นการตั้งคำถาม และเสียงซุบซิบสนับสนุนทองคำแทน ทำให้ผู้ใหญ่ผ่องและหมื่นแก้วน่าเครียดกว่าที่เคย เพราะรู้แล้วว่าการปั้นแพ้ครั้งนี้ กำลังพังลงต่อหน้าต่อตา รุ่งสางวันถัดมาหมู่บ้านหนองขวัญ คล้ายถูกคลุมด้วยม่านหมอกหนา แต่ไม่ใช่หมอกจากท้องฟ้าเป็นหมอกของข่าวลือที่ลอยอวนไปทุกบ้าน ว่าคืนนี้อาจมีคนมารับสารภาพ หรือไม่เช่นนั้นผู้ใหญ่ผ่องจะบุกตรวจบ้านทุกหลังจริงหรือไม่ ทองคำตื่นแต่เช้าเหมือนเคย ไม่แสดงสีหน้าหวั่นไหว ยังคงนั่งซ่อมตาข่ายดักปลาใต้ถุนบ้าน แม้มีสายตาชาวบ้านบางคนมองมาอย่างสงสาร บางคนมองอย่างระแวงแต่ทองคำเพียงยิ้มบางๆเพราะเขารู้ว่าความจริงย่อมชนะเองไม่ต้องใช้เสียงตะโกน สายหน่อย ชาวบ้านเริ่มมารวมตัวที่ลานวัดตามคำสั่งผู้ใหญ่ผ่อง เสื่อผืนเดิมถูกปูใหม่ กระสุนปริศนายังวางอยู่กลางวงเหมือนเดิม แต่บรรยากาศวันนี้ต่างออกไป ไม่มีใครกล้ากล่าวหาทองคำอย่างเมื่อวันแรก ทุกคนรอคอยว่าใครจะเป็นคนลุกขึ้นสารภาพ หรือความจริงจะปรากฏอย่างไร ผู้ใหญ่ผ่องเดินมากับหมื่นแก้วเหมือนเคย แต่ครั้งนี้หน้าตาทั้งคู่ไม่ค่อยแจ่มใสเหมือนก่อน โดยเฉพาะหมื่นแก้วที่สีหน้าเคร่งเครียด ผิดกับความยียวนที่เคยมี ผู้ใหญ่ผ่องขึ้นเสียงใหญ่ทันทีเมื่อถึงลานวัด เมื่อคืนไม่มีใครมาสารภาพ ข้าจะต้องค้นบ้านทุกหลัง เอาปืนมาตรวจให้เห็นกับตา ใครมีรอยคราบดินปืนเหมือนกระสุนนี่ ต้องรับโทษหนัก ทันใดนั้นทองคำยกมือขึ้นโต้เสียงดังฟังชัด จนชาวบ้านเงียบฟัง ผู้ใหญ่ ข้าว่าก่อนจะค้นบ้านชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ลองค้นกระเป๋าคนที่ยืนข้างผู้ใหญ่ก่อนดีไหม เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที สายตาทุกคู่หันไปทางหมื่นแก้ว หมื่นแก้วหน้าเสีย มือกำปืนแน่น ทองคำก้าวออกไปกลางวง ยกมือเปล่าแสดงความโปร่งใส ข้าไม่มีปืน ไม่มีซองกระสุน แต่บางคนมีปืนคู่ใจ มีถุงเก็บกระสุนที่พกติดตัวตลอดเวลา ถ้ากระสุนลูกนี้ไม่ใช่ของหมื่นแก้วจริง ขอให้เปิดกระเป๋าให้พี่น้องดูเดี๋ยวนี้ ผู้ใหญ่ผ่องหน้าตึง แต่ยังพยายามกันท่า เดงกล้าหมิ่นเกียรติคนดีๆต่อหน้าศาลชาวบ้านเหรอ ทองคำสวนกลับทันควัน คนดีไม่กลัวให้ตรวจ คนมีเกียรติไม่กลัวความจริง ชาวบ้านเขาก็อยากเห็นไม่ใช่หรือ เสียงสนับสนุนดังขึ้นรอบวง ใจแล้วเปิดกระเป๋าดูให้สบายใจ
จะได้เลิกกล่าวหาคนสุจริตซะที
เมื่อแรงกดดันเพิ่มขึ้น หมื่นแก้วหน้าซีดเหงื่อแตกซิก ยื่นถุงหนังที่พกติดเอวให้ผู้ใหญ่ผ่องอย่างจำใจ ผู้ใหญ่ผ่องพยายามยื้อเวลา ไม่จำเป็นต้อง ชาวบ้านตะโกน
เปิดเปิดให้ดูเดี๋ยวนี้
สุดท้ายผู้ใหญ่ผ่องจำต้องเปิดถุงกระสุนออกมาต่อหน้าต่อตาทุกคน มีลูกกระสุนมากมายและในก้นถุงนั้น มีช่องขาดเล็กๆที่ทำให้กระสุนร่วงได้ง่าย และมีลูกกระสุนอีกลูกที่รอยขีดตรงกับลูกปริศนาทุกประการ ทองคำยิ้มบางๆ พลางพูดเสียงชัด นี่แหละพี่น้อง กระสุนลูกที่หล่นกลางวัด ไม่ใช่กระสุนฆาตกร ไม่ใช่กระสุนผี แต่เป็นกระสุนโกหก ที่หล่นจากกระเป๋าคนพกมันเอง แล้วรีบโยนโทษให้คนอื่น เสียงฮือฮาดังขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะคิกคัก บางคนถึงกับตบเข่าบางคนส่ายหัวอย่างสมเพชหมื่นแก้ว หมื่นแก้วหน้าแดงก่ำ ก้มหน้าไม่กล้าสบตาใคร พยายามแก้ตัวเสียงเบา ข้าไม่ได้ตั้งใจใส่ร้าย แต่ถ้าใครรู้ว่ากระสุนหล่นจากข้า คนคงหัวเราะเยาะข้าเป็นนายพรานเงื้องะ ทองคำหันไปมองเขา ด้วยรอยยิ้มเอ็นดูปนสอนใจ คนล้มเดินใหม่ได้ แต่คนโกหกปล่อยให้ความเท็จวิ่งแทนความจริง นั่นแหละที่น่าอายกว่า ข้าไม่โกรธหรอกพี่หมื่นแก้ว แต่จำไว้นะ ความจริงยิงไม่พลาด ต่อให้หนีไกลแค่ไหน สุดท้ายมันวกกลับมาทิ่มใจคนพูดเท็จเอง ชาวบ้านพากันพยักหน้าเสียงดัง ใช่แล้ว บรรยากาศที่เคยตึงเครียด คลายลงกลายเป็นเสียงหัวเราะผสมเสียงปรบมือ ผู้ใหญ่ผ่องหน้าแตกยับเพราะพยายามปกป้องหมื่นแก้วจนเสียเชิง ชาวบ้านเริ่มมองผู้นำด้วยสายตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทองคำหันไปยกมือไหว้ผู้ใหญ่ผ่องอย่างนอบน้อมแต่มีน้ำหนักในถ้อยคำ ตำแหน่งผู้นำคือปืนของหมู่บ้าน จะลั่นไกใส่ใครต้องมีเหตุผล ไม่ใช่ลั่นโดยอคติหรือกลัวเสียหน้า มิฉะนั้นกระสุนจะย้อนกลับมาที่คนถือเสมอ คำพูดนั้นกลายเป็นบทเรียนสอนใจทั้งหมู่บ้าน วันนั้นคดีกระสุนปริศนาจบลงด้วยเสียงหัวเราะและความจริงที่กระจ่างแจ้ง ชื่อทองคำกลับมาขาวสะอาด และตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครในหมู่บ้านกล้ากล่าวหาผู้อื่นโดยไร้หลักฐานอีกเลย